สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel Oil Kung เช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม เอ้าโอ้โหท่านเปิดคลิปเสร็จเลยโอ้โหแตกซะงั้นโอเคครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอ้โหคูณ2เฉย มาผมเดี๋ยวตอนนี้เราจะตั้งใจเล่นๆนะครับผมตั้งใจเล่นนะฮะโอ้โหเยอะนะเนี่ย โอ้โชคดีจัดเลยครับทุกคน เปิดมาปุ๊บเก็บเลยฮะโอ้โหคูณ2นะครับถ้าเกิดเรามีคูณ5นี่จะเฟี้ยวฟ้ากว่านี้เยอะเลยนะฮะ ช่องแคบไปได้ไหมเนี่ย น่าจะไปได้อยู่นะเฮ้ยชิบหายแล้วทุกคน ไปได้ไหมวะไปได้ โอ้โหเกือบไม่รอดซะแล้วนี่ครับผมเอ้ยตัวเล็กใจเย็นพวกอุ้ย มันมีวิ่ง แต่เรียบร้อยเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยฮะคูณอยู่ไหนคูณอยู่ข้างนอกอุ้ย โดนแย่งครับผมทุกคนนะฮะเฮ้ยโอ้โหไม่เป็นไรฮะ ให้เขาไปก่อน โอ้มันเกิดอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับผมทุกคน หาหัวก่อนนะครับผมเฮ้ยโอ้โหมาแล้ว มาแล้วเบียดครับผมเบียดครับผมจังหวะนี้ เดี๋ยวผมเอาไม่มีปาดขวาเหรอไม่มีปาดขวาแล้วครับไม่มีปาดขวาหรอกครับ ไปหนึ่งครับเก็บไปหนึ่งแล้วนี่ครับผม ตอนนี้เราจะเป็นสายคิวหน่อยนะครับโอ้โหไอตัวนี้มันซ่า เรียบร้อยโอ้โหมันเก็บหมดเลยอ่ะ โอ้โหจบกันฮะ คือแบบอุตส่าห์เราปาดอะไร มาดิ มาดิ พร้อมนะฮะ พร้อมนะฮะดันได้นะครับ โอ้โหแต่ละตัวคือมีแต่ตัวใหญ่เลยนะครับเฮ้ยคูณ5ว่ะทุกคนเฮ้ยไปไหนไปไหนอะไปเนี่ยตัวนี้ใช่ไหม ใช่ไหมอะตัวนี้แหละนี่ครับผมที่ แย่งเราเมื่อกี้นี่ครับผมทุกคนโอ้โห33,000โอ้ยังเยอะอะ โอ้โห คุ้มคุ้มบอกเลยคุ้ม คะแนนพุ่ง โอ้โหเหมือนได้กินคนเดียวเอ้ยได้กินคนเดียวด้วยเนี่ยเพราะว่ามันตัวมันอยู่ในตัวเราแหละ โอ้โหสวยฮะ โอ้โหคูณ5 3,000โอ้โหหมื่น โอ้อย่างสวยงามฮะ เปิดมานี่ก็โหดจัดเลยนะครับผมเอ้ยมาดิ ได้อีกนี่ครับ โอ้โหแต่ละตัว มาดิ เก็บมาให้หมดเลยนี่ครับพวกไอเทมอะไรพวกนี้นี่ ตอนนี้เราต้องหาตัวเอ้ยโอ้โห แต่ละตัวเยอะ ผู้ใหญ่ว่ะทุกคน เจอยักษ์ว่ะทุกคนเอ้ยมันเข้าไปตายไหมนั่นอ่ะ ไม่รู้มันจะเบียดช่วยกันไหมครับผมนั่นไง <laughs> อะไรมันต้องเบียดช่วยกันถ้าเข้าไปแบบนี้นี่ครับ โอ้โห คูณ2อ่ะเสียดายโอ้ตัวมันอยู่ด้านในด้วยนะครับเอาแม่เหล็กหมด โอ้นั่นไงว่าแล้วตัวมันอยู่ด้านในด้วยนะครับเอ้ยตัวขาว ใหญ่อะนะ ใหญ่นะ มันไม่เล่นกับพี่เลยเว้ยทุกคน ไปได้ไหมครับ เก็บพื้นที่นิดนึงด้วยนี่ครับ เฮ้ยไปได้ไหมเนี่ยไม่ได้วะทุกคน เราต้องพยายามที่จะเข้าตามซอกเอาตามประตูนะครับเผื่อไปจ้าเอกกับหัวนะครับเอ้ยแบบนี้ โอ้ยยังนะครับผมจังหวะยังไม่ค่อยได้นะครับ โผล่มานิดนึงคือไปแล้วเนี่ย เอาเลยไหม ต้องเอาแล้วล่ะทุกคนโอ้ยมันเก็บคูณ5เอ้ยพี่ก็เก็บคูณ5ดิครับมาดิฮะ โอ้คูณ10นะเนี่ยถ้าเกิดปาดได้เอ้ยมาดิครับพุ่งเลยเหรอพุ่งเลยเหรอพุ่งเลยเหรอ จังหวะเรามันดีกว่านะครับผมทุกคนโอ้โหตัวเล็กเกิด ตัวเล็กเกิดโอ้โหตัวส้ม ไอตัวส้ม ตัวส้มไปไหนไปไหนฮะ โอ้โหตัวส้มเก็บนี่ครับตัวเล็กก็เกิดด้วยนะครับทุกคนเสียดายอะเท่าไหร่เนี่ยโอ้ 2,000 ไม่เป็นไรหรอก ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับถึงคูณ10นะ แต่ว่าก็โอ้มันไม่ค่อยใหญ่หรอกไม่เสียดายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราต้องหาตัวอื่นนะครับผมเพื่อที่เราจะล้าง แต่ละตัว มีตัวเล็กแค่น้อ ตัวใหญ่ไปไหนกันหมดวะเนี่ยอย่าบอกว่าตายหมดนะ โอ้โหไม่เจอสักตัวเลยเอ้ย เกือบชนเกือบชน โอ้ตัวชมพูน้องน้องจะซ่าเหรอครับ ไม่เอานะ ไปได้ไหม มันเล็กเกินไปครับพี่ไม่อยากปาดเลย ไม่มีใครที่จะมากล้าพอเลยเอ้ยมีคนมาป่ะทุกคนเฮ้ยมีคนมาว่ะทุกคนเข้าไปตามสเต็ปนี้ครับผมทุกคน เราต้องดูจังหวะหัวด้วยนะครับเวลาที่เราจะปาดอุ้ย เยอะนะเนี่ยเอ้าโอ้โหทุกคนเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เก็บฉวยเก็บฉวยเมื่อกี้เราเกือบตายเหมือนกันนะถ้าเกิดเราวิ่งแบบโอ้โห ชิบหายแล้วถ้าเกิดเราวิ่งแบบเร็วกว่านี้เราไปชนตัวมันตายก่อนนะครับจังหวะเมื่อกี้เราต้องรอจังหวะให้มันตายก่อนเรานะครับทุกคนเพราะว่าพี่ตายบ่อยแล้วไง โอ้โหตัวนี้เล็กมาก เล็กที่สุด คูณ2แล้วนะเนี่ยโอ้โห500 ไม่ <laughs> เป็นไรครับถือว่าเป็นคะแนนที่ดีอุ้ยตัวข้างในมีคนแตกด้วยนะครับ โอ้เดี๋ยวเรา อุ้ยแตก เก็บมา เก็บมา อร่อยโอ้โห ตัวอะไรกินไปกินไปกินไปจะได้ตัวโตนะครับผมทุกคน อุ้ยตัวนี้ก็มีด้วยนะครับอุ้ยสีม่วงนะเนี่ยอุ้ย 14,000 แสดงว่าตัวใหญ่ตาย โอ้เรียบร้อยเลยคูณ10ว่ะทุกคนเอ้า โอ้โหว่าจะเก็บสวยๆหน่อย เฮ้ยฮัลโหล welcome โอ้ยเกือบชนตัวเล็กตัวเล็กคือเยอะมากเลยนะครับบางตัวนี้คือแบบวิ่งแบบชนหัวอย่างเดียวเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องระวังด้วยนะครับ คูณ10แล้วอะขอสักตัวได้ไหมเข้ามา คูณ10จะหมดแล้วโอ้โหคูณ10จะหมดแล้วอะ ตามหาตัวใหญ่ๆนะครับผมทุกคน อันดับหนึ่งมันไปอยู่ไหนบะเนี่ย มันสีอะไรวะ ต้องหาให้เจอดิครับผมทุกคน มันน่าจะอยู่เอ้ยอันนี้ใช่เอ้ยอันดับหนึ่งเหรอ โอ้อยู่นี่นี่เองโอเคครับเราพุ่งเลยแล้วกันนะครับ เอ้า เฮ้ยตายอ่ะ โอ้โห โอ้ยใจเย็น โอ้ยหนูนี่มันแสบเว้ยทุกคน ดูดิโอ้ยไปไม่ได้อะ เราต้องหาที่ที่เราจะตามช่องแคบไปให้ได้นะผมเฮ้ยโอ้ แตกพร้อมกัน ดวงอะไรจะดีขนาดนี้ท่านผู้ชม โอ้โหอุ้ยเดี๋ยวเก็บตรงนี้แย่งก่อน แย่งก่อนขอแย่งก่อนโอ้โหขอยาวๆไปครับผมทุกคนคือมันแตก2ตัวเลยนะครับเมื่อกี้โอเค คูณ2ก็เฟลได้ พุ่งฮะ อุ้ยมีตัวแตก โอเคเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ได้อยู่นี่ครับมาดิครับ มาดิครับใครก็ได้นี่ครับผมจังหวะนี้เราแบบโคตรเฟี้ยว มาดิครับไอ้ตัวนี้เหมือนมันจะปาดพี่โผล่ไปนิดนึงแล้วก็หักหัว เก็บมาคูณ10ซะด้วย ช่วยฮะอย่างยาวทางนี้ดีกว่าเหมือนจะมีคนมาแย่งเราด้วยนะครับผมทุกคนโอ้ อุ้ย ใจเย็นพวกใจเย็นโอ้เท่าไหร่วะเนี่ยเอ้า โอ้โหกัมพูชา โอ้โหเมื่อกี้คูณ10อย่างเยอะเลยนะครับทุกคนเอ้ยตัวฟ้ามาว่ะทุกคน ได้นี่ครับ มาใครจะเอาอีกคูณ10พร้อมละ คือถ้าเกิดเรามีคูณ10เนี่ยเราเสี่ยงได้เราเสี่ยงเลยนะครับทุกคน มันเป็น step อยู่แล้วนี่ฮะ อุ้ยตรงนี้มีคนแตกเอ้าคูณ10หมด เวรกรรม ได้ไหมเนี่ยเข้าไปได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ได้วะทุกคน จะโดนเบียดก่อนนะครับทุกคนเล่นยังมีส แล้วมีปัดขวาเราสามารถเข้าไปได้นะครับโอ้โหตัวเล็กบอกแล้วตัวเล็กมันแสบเนี่ยมันเห็นหัวมันวิ่งชนเลยนะครับทุกคน โอ้ยาวนะเนี่ยคูณ2ไม่มี <laughs> คนอะไรไม่มีคูณ2วะเนี่ยแม่เหล็กมาจวด จวดเข้าให้ อ่ะเก็บไปเก็บไปคนละนิดคนละหน่อยแบ่งกันไป เพราะถ้าเกิดเรามีคูณ2มันจะเยอะกว่านี้นะแต่เราไม่มีคูณอ่ะ โอ้โหคนน่าสงสาร ปัดขวาก็มีเฮ้ย สักทีเหอะ โอ้โหคูณไม่มีเลย มาเฮ้ยตัวขาวมาว่ะทุกคนโอเคเบียดครับโอ้โหสวยอ้าว ชิบหาย โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย